สวัสดีครับ ผมประกาศสิทธิ์ หงส์วิเศษ เหวา BEST Express พิษณุโลกครับครับ ได้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงแรกของ Best สำนักงานใหญ่ร่วมกันนะครับ เรามีทางเจ้าหน้าที่ของ Best สำนักงานใหญ่ได้มาให้ความรู้ในการทำงานนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นหลังจากที่เราเริ่มทำงานได้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เราก็จะมีเรื่องของการหา volume นะครับ เราเริ่มต้นจากทีมงานของเราไม่กี่คนนะครับ จนในระยะแรกนะครับ พอก้าวสู่ระยะที่สองนะครับ เรามี volume ที่ขึ้นถึงหลักพัน แล้วก็ได้ มี volume ขารับนะครับ ยอด โอ บี สูงสุดในประเทศไทยหลายปีติดต่อกัน พอช่วงที่สาม เราก็ยังทำงานขยายการเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับ จนถึงปัจจุบันกลุ่มลูกค้าสมัยก่อนนะครับ Facebook ต่างๆจะค่อนข้างจะเป็นสื่อที่มีอิทธิพลในการหาลูกค้านะครับ แล้วก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็ดูกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ แล้วเราก็ขอ contact เขานะครับ เพื่อจะเข้าไปพบนะครับ นัดพบเพื่อจะนำเสนอขนส่งนะครับ ซึ่งณตอนนั้นคู่แข่งของขนส่งมีไม่กี่เจ้านะครับ เบสเราก็อยู่ในจุดเริ่มต้นของของขนส่งนั้นด้วยนะครับ ที่สองคือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ พิษณุโลกเราโชคดีที่ว่ามีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เจ้าใหญ่หลายเจ้านะครับ ในการผลิตสินค้าในในส่วนของ โอ ท็อป ในชุมชนเราก็สามารถเข้าไป ปิดการขายได้นะครับ volume ของเราก็จะมีจากสามกลุ่มนี้นะครับ และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่ม Walk in นะครับ ที่พอเห็นหน้าร้านเรามี shop อยู่นะครับ แต่ละที่ก็สามารถที่จะส่งกับเราได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ ที่เราสามารถขยาย Best Family ได้มากขึ้น หัวใจอยู่ที่ว่าเราแบ่งโซนให้ในการดูแลของแต่ละโซนนะครับ ในการรับผิดชอบของการรับพัสดุขารับของของแต่ละโซนพื้นที่นะครับ หลังจากนั้น เราเข้าไปให้ความรู้นะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเราก็ให้ความรู้ความเข้าใจกับ Best Family แต่ละที่นะครับ หลังจากนั้นแล้วคือเราก็ถ้ามีปัญหาในการติดตามสินค้าหรือปัญหาเรื่องของเงินซีดีต่างๆ เราก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้ทันทีนะครับ ปีแรกๆเรารับพัสดุที่เป็นขนาดเล็กนะครับไม่ว่า หนึ่งถึงสาม กิโล ซึ่งพิษณุโลกเราก็เป็นจุดแข็งเราพัสดุชิ้นเล็กนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามีแพลตฟอร์มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Shopee Lazada รวมถึง TikTok นะครับ ในอนาคตอาจจะเป็นของ Temu ด้วยนะครับที่เราจะทำงานช่องทางตัวนี้ก็จะมีพัสดุที่มีความหลากหลายขึ้นนะครับ แล้วก็มี volume ที่มีมากขึ้นนะครับ ก็จะเน้นไปในส่วนของพัสดุชิ้นใหญ่ ซึ่งนี่คือจุดเด่นจุดแข็งของ Best Express ณ ปัจจุบันนะครับ การส่งของเราค่อนข้างดีนะครับ มีความสมบูรณ์ แล้วก็เมื่อมีปัญหาอาจจะมีการแตกหักชำรุดระหว่างขนส่ง แล้วก็มีการรับประกันให้นะครับ แล้วมีการติดตามให้ การแข่งขันคือเป็นเรื่องปกติของธุรกิจ แต่หัวใจของเรา ในการที่เติบโตในอนาคต เรามีความพร้อมในเรื่องหนึ่งของราคา อันที่สองเรามีความพร้อมในเรื่องของคลังสินค้าที่จะเติบโตในอนาคต อันที่ สาม เรามีเรื่องของระบบ Fulfillment ที่รองรับจากการทำคลังสินค้า และสุดท้ายจุดแข็งของเราคืออยู่ที่ Cross Border เราไม่ได้ทำงานร่วมกันระหว่างแต่ละ session ของภายในจังหวัดเรา แต่เราต้องทำงานร่วมกับต่างประเทศ โดยเฉพาะตอนนี้เราทำในเรื่องของขารับที่นำเข้าสินค้าจากจีนมาไทย ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำเรื่อง Cross Border ต่อไป นี่คือหัวใจในการเติบโตของ Best Express ของประเทศไทยครับ
BEST Express ไปไหนไปกัน Everywhere with you.